สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Grounded กันอีกเช่นเคยนะฮะ part นี้ก็ น่าจะเป็น part ที่8หรือ9อ่ะจำไม่ได้ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้บอกไว้ว่าจะทำการอัปเกรดบ้านแล้วก็สร้างอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้เพิ่มมามากมายอะไรหรอกนะฮะ ส่วนที่เพิ่มมาก็จะได้แก่เนี่ยฮะชั้น2ที่ทำพื้นมาก็ ไม่ได้เรียงให้มันตรงกัน ก็อาจจะมีการแก้ในอนาคตนะฮะ แล้วก็ ทำเตียงนอนนะมา1เตียงนะครับ แล้วก็ ที่เก็บ ต้นไม้นะฮะที่เราไป เขาเรียกว่าอะไร ซุงเก็บไม้ซุง แล้วก็เก็บไม้แพลงนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดฮะเอาไว้ขึ้นมาชั้น2ตรงนี้ก็จะเป็น เอา ที่เอาไว้ ดักจับหยดน้ำนะฮะ แล้วก็เราจะเอามาหยดน้ำเนี่ยมาเก็บไว้ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนข้างใน ตรงนี้เราทำ โรงตีเหล็กนะฮะ หรือว่าที่อัปเกรดอุปกรณ์ของเรานั่นเอง ซึ่ง อุปกรณ์ที่ผมอัปเกรดแล้วก็จะมีขวานเลเวล2นะฮะ ก็อัปเกรดมาเป็น1ดาว ไม่ใช่สิ อันนี้มันค้อน แล้วก็ขวานเหมือนกัน1ดาว แล้วก็ดาบ1ดาวนะฮะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องบดนะ สมูทตี้ แล้วก็ สร้างกล่องเพิ่มมาอีก1ใบ แล้วก็ อันนี้เราสร้างมาแล้วนี่หว่า ตั้งแต่ part ก่อนหน้านี้ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันยังมีอีก 2-3 อย่างที่เราต้องสร้างนะครับ แต่ว่า มันอาจจะต้องใช้เวลารวบรวมทรัพยากรนานนิดนึง ก็คือไอเนี่ยฮะ ที่เอาไว้ทำเนื้อตากแห้ง แล้วก็ sap catcher นะฮะ คือไอเนี่ย ผมพยายาม เขาเรียกอะไร วางแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องวางตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีในอนาคตละกัน โอเค สำหรับวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือการ ไปเก็บรวบรวมฟันนะฮะ ฟันทองแล้วก็ฟันขาวนะฮะ ที่เราเจออยู่แถวแถว โซนต้นเบอร์รี่นะครับ เนี่ย ตรงสถานีที่เราเคย ไปค้นมาแล้ว แล้วก็มันจะมีอยู่ข้างล่าง ต้นไม้ด้วยนะครับ เป็นฟันขาว จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการกลับไปหา เบิร์กเอลนะฮะ เราก็จะไปอัพค่า status ของเรานะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมีความสามารถที่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็ อาหารและก็น้ำ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่ไปถึงต้นเบอร์รี่กันเลยนะครับ ไป ฮึบ นี่ฮะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห ข้างในนี่อะไรเนี่ย
These little spiders give me the creeps.
ดงแมงมุมชัดๆ โอ้โห คือต่อให้เราเคลียร์ไปแล้วนะฮะ มันก็ สปอนหรือว่าเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เสียแรงฮะ เสียแรงเปล่าๆเลย แต่ก็ช่างมันฮะ เรามา เอา นี่ สิ่งที่เรารอคอย อ๋อ ใช่ คือก่อนหน้านี้ผมก็แบบ ตอนที่ไปสำรวจ ทางฝั่งเนี้ย ผมก็ไปเจอมาแล้วล่ะ ชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นสีทอง โอเค มันยังมีอีกชิ้นหนึ่งในสถานีย่อยข้างบน เดี๋ยวเรา อาจจะต้อง ฝ่าฝูงแมงมุมไปนะฮะ อย่างน้อยเราก็ อุ๊ย มีแวะตอดด้วยนะ มันน่าจะอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นข้างบนกันไหม
จังหวะพอดีเหลือเกิน เดี๋ยวขออาหารหน่อยนะเดี๋ยวเพิ่ง สถานี มันจะเป็นสถานีที่แยกย่อยออกมานะฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีเหรอ ให้ตายเถอะ
นี่ไง ใช่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะตามไปถึงไหนอะ มานี่ดิ มา มา ออกมาให้หนู อ่ะ เรียบร้อย โอเค ข้างใน น่าจะข้างในนี้แหละ พื้นที่เดินก็น้อยเหลือเกิน เรียบร้อย แล้วก็เท่าที่เห็นนะฮะ เท่าที่เคยเจอมันน่าจะมีข้างล่างด้วย แต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างล่างตรงนี้ หรือว่าอาจจะต้องเดินไปข้างในอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวเรามา ลงไปข้างล่างกันต่อเลยครับ อุ๊ย ตรงนี้ก็มี นี่ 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 โอ้โห แล้วมีแมงมุมด้วยเวรละ เอ๊ะ โอ้โห แล้วทำใยดักไว้ด้วย โอเค โอ้ อย่างน้อยมันก็เข้ามาไม่ได้ฮะ ลองไหม เราลองไฟไหม แต่มันมืดอะ มันมองไม่ค่อยเห็น เราวิ่งเลยดีกว่าฮะ เราจะไปฝั่งนู้นนะ ไม่แน่ใจว่ามันยังมีอีกไหม ฮึบ ข้างในนี้ น่าจะไม่มีแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกฝั่งนู้นกันเลยฮะ ไป มืดไปหมดเลยอะ แต่คิดว่า น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา อุ๊ย แมงมุม เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเลย แล้วก็ไปหาเบิร์กแอล คุณผู้ชมฮะ ระหว่างทาง ผมวิ่งกลับบ้านนะ ก็วิ่งมาเจอเนี่ยฮะ คุกกี้แซนด์วิช หรือ เรียกง่ายๆว่าเป็นขนมโอริโอนั่นเองนะฮะ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันเอามาทำอะไรนะ ก็ เก็บมาไว้ก่อนแล้วกัน นะ เอา โอ้โห ชิ้นเบลเลอร์ ตีปุ๊บเหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวต้องเอาไป analyze ดูก่อนนะครับว่ามัน จะใช้ทำอะไรบ้าง จะว่าไปแล้วเราก็ไม่ได้เก็บของมา analyze นานแล้วนะเนี่ย Human food เหรอ Human food มันเอาไว้ทำอาหาร เอาไปใส่เครื่องปั่นงี้เหรอ ทำแบบเป็นสมูทตี้ แล้วก็ ถ้าเราไปหาเบิร์กแอลแล้ว เดี๋ยวเราลองมา ไม่ดิ หรือว่าจะล่าเลยดี เราอยากทำชุดเกราะของ Ladybug อะฮะ เพราะว่า มันเป็นเกราะที่ดีมากต่อการ บล็อกนะฮะ เราจะ จัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องหามุมอร่อยของเราอ่ะ อุ๊ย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  มา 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 อุ๊ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ขึ้นมายันบนนี่เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเรา หามุมอร่อย พอดีคุณเลดี้บักมาดิ พุ่งมาได้ไหม เขาพุ่งมาไม่ได้
ฮึบไอ้เสร็จเขาเสร็จเรา มาว่ามาว่า ติดกับเราแล้ว ฮึบลุกเกือบไปเกือบไป
part ก่อนเอาธนูยิงแบบนานมาก อุ้ย โอ้โห เจ็บ เจ็บมาก อุ้ย bandage หมด เดี๋ยว craft ก่อน โอเค อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งรีเลือดนะ
โอ้ตรงนี้เราได้มุมอร่อยมาก ไม่โดน เกือบไป โอ้โหโดนกับดักธรรมชาติอีกแล้ว 3 ทีแล้วออกฮะ ตีไม่โดนเลย มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ก็เหมือนว่าเราจะต้องอัพ stamina ไว้สักหน่อยแล้วฮะ มันรีช้ามากเลย อุ้ยเกือบ
มาเป้ามาเป้า เรียบร้อยหนึ่ง ได้ส่วนตัวมา3ชิ้นชุด น่าจะใช้เยอะอยู่นะ เนี่ย ส่วนหัวก็ใช้ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้หัวเลย อันนี้ก็ใช้ตัวไปถึง2แล้ว โอ้อ๋อ แล้วก็ ลืมบอกไปนะครับว่า หลังจากที่เราอัพขวาน เป็น ไม่ใช่สิ สร้างขวานเลเวล2ได้แล้วใช่ไหมฮะ ผมเอาไป ไปตัดขนนกนะฮะ แล้วก็เอาขนนกไป analyze ก็ นี่ฮะ มันเปิดเมนูคราฟใหม่มาก็เป็นธนู แล้วก็ crossbow แล้วก็ลูกธนู แบบขนนกนะครับ คิดว่าน่าจะแรงขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ย เราจะต้องไปทำการเนี่ยฮะ ไปสู้กับแมงมุมยักษ์นะฮะ Wolf Spider โอเค ก็เดี๋ยวเรา ใช่ไปหาเบิร์กแอลกันเลย ระหว่างทางถ้าเจอ Ladybug เราก็อาจจะทำการ ฆาตกรรมเขานะฮะ ไม่ได้กลับมาซะนานเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปห้องนั้นก่อนดีกว่า ห้องนี้ นี่ไงฮะ น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้ นี่ไง โอ้ เป็นฟันทองด้วย เรียบร้อย เมกะมิลโมล่า ไปหาเบิร์กเอลกันครับ นี่
It is nice to see a friendly face around here.
มาตี นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว อันนี้เป็นสีทอง เดี๋ยวเราอัพสีขาวก่อนแล้วกัน อันนี้เพิ่มเลือด เพิ่ม Max Stamina อันนี้ น่าจะลด ค่าความกระหายนะฮะ ให้เหลือ 80 แล้วก็ความหิวเหลือ 80 Max Active Mutation นี่คืออะไร อ๋อ ใส่ได้ 3 ชิ้นนะฮะ ก็คือพวก ที่เรากลายพันธุ์น่ะ แบบว่าถ้าเราทำอะไรเยอะๆ เช่น ตีมดเยอะๆเงี้ย เราก็จะตีมดแรงขึ้น หรือว่าใช้ธนูบ่อยๆ ก็จะ เพิ่มอัตรา การสตันการใช้ธนูนะ แต่ว่า เราเอาเป็น Max Stamina ก่อนแล้วกันนะ โอ้ใช้ทีละ2เลย ไม่สิ เริ่มแรกใช้ทีละ1 เหลือ1ก็อัพเลือดดีไหม อันนี้ก็ดีนะ แต่มันใช้3เลยอะ ฮังกี้หิวน้ำ เลือดเหรอ เลือดก็ยังไม่จำเป็น เดี๋ยวเราอัพพวกน้ำกับข้าวกันแล้วกันเลือกสักอย่าง เอาเป็นข้าวนะฮะ อ่ะ แล้วก็นี่ เสียงช็อตดังจังเว้ย อ๋อ เพิ่ม stack จาก 5 เป็น 8 แล้วก็ Max Resource Stack ก็คือเราจะเก็บได้จาก 10 เป็น 13 เหรอ อันนี้ลูกธนูก็ยังไม่จำเป็น นี่ละกัน เหลืออีก2เหรอ นี่ละกัน เราเน้นเก็บทรัพยากรได้เยอะนะฮะ เรียบร้อย
Always happy to see a repeat customer.
ส่วน อันนี้ก็โอเค ก็อันเดิมนี่หว่า
Howdy, it's good to see you again. Three gold quests.
quest เราสามารถรับมาได้2นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำการ ทำภารกิจเสร็จแค่2ภารกิจนะครับ มันให้รับทีละ3ภารกิจก็ รับมาเลย เดี๋ยวนะ เรามีตังค์เท่าไหร่
Howdy, it's good to see if you have any extra.
2,000 เหรอ Cookbook OP เป็นสูตรทำอาหารเหรอ น่าสนใจ แต่ว่า ตอนนี้เรายัง ไม่ได้แบบเน้นทำอาหารนะฮะ อันนี้น่าจะ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ bandage fiber นะฮะ นี่ไง เอ้าเรานึกว่าเราซื้อแล้ว ฮะ ซื้อไป โอเค เหลือ500ก็น่าจะซื้ออะไรไม่ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วเราจะไปทำอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวขอดู quest หน่อยว่า มันมีอันไหนทำได้ง่ายๆบ้างนะฮะ ปิดท้ายคลิปนี้ โอเค ก็หาชิปเนี่ย ในหมอกเนี่ยเราก็น่าจะยังไปไม่ได้ แล้วก็ fish bowl หรอ โบ ถ้วยปลาเหรอ มันคือที่ไหนวะ แล้วก็อีก quest หนึ่งจะเป็น bird ไปวาง marker นะฮะ ดูเหมือนแต่ละ quest มันจะต้องใช้เวลาทำนะเนี่ย งั้น ก็ เดี๋ยวมีอะไรที่เราสามารถ craft ได้ไหม เผื่อเราจะแบบไปหาวัตถุดิบมาทำนะฮะ โอ้โห crossbow ทำได้แล้วนี่ เราทำ crossbow กันนะฮะ น่าสนใจ เดี๋ยวเรา ปิดท้ายคลิปฮะ เดี๋ยวเรา ไปลอง สู้กับ แมงมุมยักษ์ดูไหม เดี๋ยวต้อง repair อาวุธก่อนนะ ต้องลองฮะ หวังว่าเราจะมีชีวิตรอดกลับไปนะฮะ ก่อนที่เราจะทำการสู้กับเขานั้น เดี๋ยวต้องขอทำ จุดเกิดไว้ก่อนนะฮะ เพื่อความรวดเร็วในการวิ่งมาเก็บของถ้าเราตายนะฮะ ยุ่งนะ ก่อนจะไปแมงมุมยักษ์ขอไอ้แมงมุมน้อยก่อนละกัน อยู่ดีๆมันก็วิ่งมาใส่เราฮะ แหมวอนซะแล้วไอ้หมอนี่
ต้องโดนกับดักธรรมชาติเข้าไปถึงกับช็อกเลยทีเดียว อีกนิดเดียวฮะ อยู่ดีไม่ว่าดีวอนหาซะแล้ว ตอนนี้เราเป็นคนใหม่แล้วนะไม่ใช่คนก่อนหน้าที่เอาแต่วิ่งหนี
เรียบร้อยโดนซะ ฮะ ยุ่งดีนัก แต่ว่าดาบเรามัน พังเร็วมากเลย เดี๋ยวเราไปเอาอาหารก่อนแล้วกันฮะ ก่อนที่เราจะไป
Chow down.
ทำการ
Oh.
ท้าทายเจ้าแมงมุมยักษ์นะฮะ ถ้าเราหากับดักธรรมชาติได้ก็ดี แต่ไม่รู้ว่าแถวนี้มันพอจะมีไหม นี่ฮะ ที่ที่มันอยู่มันมี2ตัว โอ้ ตัวหนึ่งนอนอยู่ ส่วนตัวนี้ มาไหม มาไหม วิ่งฮะ ไปฮะ มันวิ่งเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวออกข้าง ออกข้าง หากับดักธรรมชาตินะ มาไหม ไม่มาเว้ย มาดิ มา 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 อุ้ย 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 ตัวนั้นตื่น ออกมา ปึ๊บ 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 ออกข้างมาฮะ ตามมาไหม มา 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 กับดักธรรมชาติหน่อยไหม มาไอ้หนู มาเปล่า มาเปล่า อย่ากลับสิ เฮ้ย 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 ถ้าขึ้นที่สูงแล้วมันแบบกลับเลย เดี๋ยว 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 คือชุดตัวนี้ถึงจะเพิ่มเลือดมาก็จริงแต่ก็ มันก็ตีแรงมากเลยไอ้ตัวอ้าวนอนไปซะละโอ้ยมืดว่ะ
Take that, vampire! And bugs and spiders and stuff.
ไป อุ้ย โอ้โห ตีแรงมาก แล้วติดพิษด้วย เวรละ โอ้ไม่น่าไหวอะดูมันตีทีเดียวดินี่ขนาดเกาะเพิ่มเลือดมาแล้วเนี่ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหว เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราได้โล่ น่าจะลอง เราจะไปสำรวจหาวัตถุดิบ มาทำโล่ขั้น2นะฮะ แล้วก็ ทำชุด Ladybug นะฮะ ก็คือ เนี่ย ชุดนี้ เซตนี้ ที่มันจะเพิ่มอัตราการบล็อกนะฮะ แล้วก็เพิ่ม defense กันมาเยอะมาก เป็นเกราะหนักด้วยนะฮะ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะ วิ่งช้าหรือว่าเดินช้ามาก แต่ก็เราเอาไว้ใส่ตอนที่เราจะมา เจอศัตรูที่มันโหดนะฮะ โอเคฮะ สำหรับ part นี้ก็คิดว่าน่าจะพอไว้แค่นี้กันก่อนแหละครับ เดี๋ยว ไว้ยังไงเนี่ย part หน้าเดี๋ยวเรามา ตามหา marker นะฮะ ตรงภารกิจด้านบนแล้วก็ ทำการสำรวจนะครับ หาวัตถุดิบใหม่ๆ เพื่อที่จะมา สร้างของที่มัน อัปเกรดมากขึ้นนะฮะ เพื่อที่เราจะสามารถไปต่อกรกับ เจ้าแมงมุมยักษ์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ